คืออยู่ในฟัสดี สุราจาโตเทวบดี
พยอมยง ได้แต่งไว้ เนาะ บวงสรวงบูชาเทพ
ภาเกเตปิตุมเหอนุรักขันโตอโลก อากาชันโตปริโพนจันโตสวนกาโลอายัมภตันตา ธรรมสวนกาโลอายัมภตันตา ธรรมสวนกาโล อายัมภตันตา
ต่อไปจะเป็นคำไหว้เทพเทวดาสิบ
โอกเยนะโสเขนะจะ ปัจฉิมัสมิวิโลปโคจะ มหาราปิโตเมอนุรักขันโตตาโลเตวามหาเทวา พุทธกลวตาเอหิสมากันตวา อากาเดิมและเก่า นับแต่เจ้าหลวงคำแดง มีฤทธิแรงเป็นเก้าแห่งเจ้านาย ปู่แสะยา
เอพระเจ้าทั้งหลายได้เสวย บริโภคยังเครื่องสังเวยนี้ ตามความพึงพอใจ เขาจะได้
เป็นธาตุหลวงวัดกลางปุรี พญาสามพญาภูมิสามฝั่งแก่น นั่งแต้นแก้วนพบุรี พญาศรีสุธรรมติโลกลา เรื่องอำนาจแผ่วันไผ่เจ้า เข้าสู่กรุงรัตนโกสินทร์พระภูมินทร์ภูมิพลอดุลยเดช ทรงปกเกล้าเกศสยามิน ขออัน
ต่อไปอัญเชิญพระวิญญาณ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่และบุรพชน
นวะปุเลลัจจังกาเลนเตระเป็นปัทมะของเชียงใหม่นครา เจ้าหลวงธรรมลังกาหัสาเขตคัน เจ้าหลวงเศรษฐีคำฟันสืบสายมา พญาพุทธวงศ์แผ่นดินเย็นอินทวิชยานนท์ผ่านเผา ถึงพระเจ้าอินทวรโรจน์สุริยวงศ์ ไว้พิธาหารของควายนานา ในกาลบัดนี้แด่เกิน อ่าต่อไปเกินผู้ทรง
ปักเนาะเออ เออใบสีปักใบสีใบสีต้นใบสีเทพใบสีโทนใบสีปากชามอ่า เครื่องสังเวยเนี่ยปัก พุทธาเลยเนาะอันใดที่ปักแล้ว
สุภัตติ
ต่อไป
ตุขปะ ใจแด่เติน อันหนึ่งผู้ข้าทั้งหลาย จักได้กระทำการ หล่อองค์พระพุทธปิมปาสาลูกเจ้า ใน ธุสาธุ อ่าต่อไปนักเรียนชาย
วรพุทธเจ้า เอา มโนและศิรักราน โนพระภูมิบาลบุญญาดิเร เอกบรมจาริน พระโยสยิ่งยง เย็น เพราะพระบ ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขใส จงสริต ดัง วังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
นะครับหนึ่งสองสาม นะครับหนึ่ง โอเคต่อไปครับ
ทำได้ไปเลยครับ ไปเลยครับ
วันนี้นะเจ้าก็เป็นวันศีลใหญ่เนาะวันศีลแห่งที่สำคัญแห่งวันหนึ่งนะเจ้าแล้วก็ที่สำคัญท่านที่เป็นชาวพุทธเนาะวันนี้เรามากันหลายศาสนานะเจ้าสำหรับพิธีกรรมครั้งนี้สำหรับท่านที่เป็นชาวพุทธนะเจ้าวัดป่าโดยว่าเป็นงานที่ระลึกในงานนี้นะเจ้ามีรายละเอียดอยู่ในห้อง